เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ช่วยยู้ช่วยชู อย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ช่วยแก้ ไขแก้ช่วยกัน สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เมื่อคืนนี้มีไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชื่อไลฟ์สดว่าหมอลำเดอะซีรีส์ ลำเพลินเดอะซีรีส์ โดยมีแฟนๆเข้าไปในกลุ่มไลฟ์สดอยู่กว่า เจ็ดพัน คน มีศิลปินรับเชิญ แมนจักรพันธ์ บูจักรพันธ์ เจซี มาเป็นศิลปินรับเชิญ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง บรรยากาศสิสนุกสนานส่ำใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
มองดูคู่อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไรคู่
และรถบันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์ขันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเว้าเว้า
จอนเรพเนจอนป่าอายวันนกไพรไร้พงพนา
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี
เลิกคุยทุกอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะนุ่มตายเขาว่าใจแข็งว่าใจเคยแกล้งละเหมือนดังหินผาวันนี้แม่ครูว่าปรือ นุยเพิ่งเตรียมของไปงานวัดที่วัดเสร็จแล้วแม่ครูจะให้นุยทำอะไรอีกไหมอ่ะ
น้องสุ ไม่ต้องทำอะไรแล้วลูกพักเถอะนะเนี่ยหนูเป็นถึงนางเอกโนราเบอร์หนึ่งนะ ไม่ต้องออกแรงลงมือทำอะไรหรอกลูกเดี๋ยวคนงานเขาก็ทำเองนี่
แม่ครูไม่ได้หรอกแม่ถึงน้องสู้ถึงนุยจะเป็นนางเอกโนราอะไรพอยิบจับได้ทำได้ ช่วยได้นุยก็อีทำแม่
ใช่ค่ะ ช่วยเดินผ่านไกล ทักทายสักคำนำพา หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็
แผ่นนั้นไม่ได้เอามา
ฮะ
แผ่นนั้นไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
เอาบทคนอื่นมา
โอ้ย แล้วเลขค่าผมละ
ที่มึงพูดแล้ว ฮันแนว
ฮะฮันแนวอะไรแล้วเราจะไป
ตำบักหุ่ง ต้มมาม่าหนึ่งปลาลวกผักจำแจว
เป็นแฟนผู้ใดละนอขอเลขบัญชีพร้อมเพย์
ก่อนแมงละง่ำ ดุดันซะเหลือเกินสำหรับฝ่ายน้ำเงินปุ๊กลุกน้อยสิทธิ์ถามลง เวอร์สเตอร์ลูดยังทำการ เอา อ่าไม่เป็นไรแค่ทักทายครับแค่ทักทายแค่ทักทายกัน อ่า โอ้โหท่านี้คุณได้แต่ใดมาโลมาว่ายน้ำ โอ้โห อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยอกกันครับเดี๋ยวได้ต่อยครับ ธรณีโอ้ธนูแผงสอนเมื่อกี้
อืมวันนี้ ก็อยากไปขี่ ชิงช้าสวรรค์พี่ฮอตดีพาก้อยไปหน่อยนะก็อยากขี่ชิงช้าสวรรค์พาไปหน่อยนะ
เออ น้องน้องก้อยครับใจเย็นก่อนครับคือว่าพี่ พี่ต้องได้แสดงก่อนนะครับ วันหลังแล้วกันเนาะ
แสดงอีกแล้วอ่ะมีแต่แสดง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 โอ้ยอยากไปขี่ชิงช้าสวรรค์ก็มีแต่แสดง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 อย่างเงี้ย